คลิปนี้เราเอาไฟล์มาจากเกม Content Warning ซึ่งคุณภาพไม่ได้ดีนักแต่เราอยากให้ทุกท่านชมเรื่องราวที่กำลังจะเกิดมากกว่าครับ จริงๆ คือคอมสเปคแย่เกินที่จะอัดเอง
ฮัลโหล
อะไรวะ
ไหนอ๋อ
มีอะไรเฮ้ย
ไปอยู่เลยวันนั้น
ไม่ถ่ายไปอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายเลย คนมีตังค์เหลือไหม
เนี่ย ลงมาแบบทีโพสอะไรเงี้ยเอา
เข้าสู่เปิดกล้องยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ก็คือไมโครโฟนเหมือนเดิม พอดี
Oh my god Oh my god
Why are you running?
Oh my god โอ้ no โอ้ no โอ้ no
อันนี้อันนี้
สวัสดีครับเริ่มกันตอนนี้ครับก็ เรามาถึงที่ลงที่เดิม อัน อี พี สามแล้วนะครับ ซึ่ง
อืมใช่
เราจะมาหาความ
ครั้งนี้ผมจะไม่ตายแน่นอน
เรามาหาความลับต่อ ต่อต่อเลยต่อนะต่อเลย จะไปจะไป
เออ
อ๋อ ไปเลย
She was a fair.
เฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ยข้างหลังพี่หลังพี่หลังพี่
เกมหลัง
มันจะตายแล้วมันจะ
กลับมาอยู่ในที่ใหม่นะครับ
เอ่อทุกคน
เดี๋ยว
เฮ้ย อ๋อ ตัวนั้นเหรอ
นี่ไหนวะ
นู่นนู่น
เอ้า
มันชนกูเกือบตายเฮีย มันไหนวะนั่น วะนะ
ไปไหนวะ
อยู่ด้วยอยู่นี่
ไปหนีหนี
กลับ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 
หนี หนีแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้
โอ้ยชิป
เฮ้ยแล้วเกิดเราลอยมันตกอ่ะ
อ้าว
มันตายแล้ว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 
ตกแล้ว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 
อะไรอ่ะ
Matcha ไง
ไหน
นอน
เอาเอา
ไม่นะ Matcha
ไปนะ
ไม่
ไปนะ ไป
นะครับเราก็ต้องเสีย
ไม่ได้เลยเลย
คนไปนะครับ
มาชา
เรา โอเคผมตอนนี้เราถึงสถานที่แล้วผม
ต้องอ่านแล้วก็ได้มาจากคนดู
แล้วตอนนี้เราเราลงไปข้างล่างแล้วตอนนี้นะครับเราก็รอคนลงเอาอะไรเย็นลงตามบ้างวู้ โอ้
อะไรวะ
แต่ละคน
เอา
ขามากแล้ว
คนติดแล้วตอนนี้มีคนติดแล้วผมมีคนติดแล้ว
สู้นะเดี๋ยวไปละ
ไปไปไปดีกว่า
เอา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  ประชาฟิว
หนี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 
ไอ้ต้น
พี่บอกแล้ว
ไอ้เจ้า ไม่มากูไม่มากู
รอรอนะทุกอย่างพี่รอมาทุกอย่างรอมาทุกอย่าง อะไรได้รอมาทุกอย่างโอ้โหโอ้โห
เอาเงินผักไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้เหี้ย ไฟฟ้า